ขอบคุณมากๆเลยเป็นกำลังใจให้แม่พลอยด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ แม่ล้อมดาวเด็ดพริกนะคะเพื่อนๆเด็ดพริกค่ะ พริกขี้หนูสุก อีกสามนาทีนะคะ เขาตื่นมาก็ไม่ได้ทำอะไรเลยต้องลุกมาทำแต่เช้าค่ะทุกคน น้ำนะคะคุณลูกค่ะน้องน้องเนมตื่นแล้ว น้องเนมอาบน้ำตื่นตื่นไปโรงเรียน มากๆเลยตาหนุ่ม Channel ที่แวะมา ให้กำลังใจนะคะ เดี๋ยวยายล้อมดาวก็ลงแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณทุกคน ด้วยกันจนจะจบไลฟ์แล้ว เดี๋ยวแม่ล้อมดาวก็ขึ้นแล้วนะคะเอ้ยก็ลงแล้วนะคะขอบคุณมากๆเลย อืม ขอให้สำเร็จไวเดี๋ยวแม่ล้อมดาวก็จะลงแล้วนะคะ แม่น้องพีว่างมาเอาเด้อแม่น้องพีมาเอามะละกอไปตำ มาช่วยเด็ดหน่อย เม็ดเล็กๆ ครึ่งแม่ล้อมดาวก็จะลงแล้วนะคะขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณนะคะแม่นิตยา <coughs> พริกนะคะ ทักทายจ้า จะไอตอบความสวัสดีค่ะ <coughs> คุณสามารถ <coughs> หมอหนึ่งเจล้อมดาว ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ คุณ กำลังพยายามเชื่อมต่อ มีพริกมะเขือมะละกอ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดมีทุกอย่างนะคะ ที่ซื้อข้าวกินแม่ล้อมก็ กินข้าวที่บ้านค่ะ แม่พลอยน้ำเพชร <laughs>
โอ้ย อันนี้เองบ่เบิ่ง มันว่าบ่อีหยัง มันว่าของใส่ มันก็สิเอามีดจังนั้น
ก็มาบ้านแม่ล้อมดาวเด้อมาเอา มะละกอเอาพริก มาเอามะละกอเอาพริก <coughs> ผ่อนเสียงอีกนะคะ ผ่อนเสียงอีก สวัสดีค่ะ ทักทายสะสมเวลานะคะ ทำงานบ้านสะสมเวลาค่ะ ที่มาเพิ่มพลังบวกให้ยายล้อมดาวก็จะ พยายามทำนะคะ คุณสายสนุ่น พันธชัยขอบคุณมาทักทายและเพิ่มพลังบวกให้ยายล้อมดาวนะคะ ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณนะคะแม่ มากเลย พริกขี้หนูนะคะ พริกขี้หนู ที่สวนนะคะ เราก็เลย ต้องมาเพิ่มตรงนี้ ใครว่างก็แวะเข้ามานะคะ ตาหนุ่ม Channel ขอบคุณ ใครว่างก็แวะมาทักทายนะ ว่างก็แวะมาทักทายนะคะ ขอบคุณนะคะ คุณตาหนุ่มขอบคุณมากๆเลย ตามสบายนะคะ ตามสบายค่ะทุกคน แม่นิตยากับ แม่สายสนุ่น สายสนุ่นพันธชัยสวัสดีคุณนิตยานะคะ ทักทายกันนะคะ ได้เป็นเพื่อนกัน ทำอะไรเนาะแม่ แม่เด็ดพริก เปิดตาไว้ให้จ้า ขอบคุณค่ะแม่ลิน ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ แม่นิตยาทำอะไรกับข้าวเอ่ย เมื่อวานก็หลับอยู่ หลับอยู่ที่บ้านน้องจอยจอย หลับอยู่บ้านน้อง ยี่สิบหก
ตัวมันตัวเหลือง
ทักทายเสร็จ ทำงานบ้านนะคะเพื่อนๆ ทำอะไรไม่ได้ เขาคอยแย่งก็เลยต้องทำแต่เช้าให้เสร็จ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณสวัสดีตอนเช้า ขอบคุณนะคะ แม่นิตยาก็ตื่นแต่เช้าเลย ตื่นแต่เช้ากันทุกคนเลยนะคะ มากๆเลย <coughs> บ่าวอุบลสวัสดี ตอบกับแม่นุ่นนะคะ เลี้ยงหลานไม่มีเวลาต้องทำช่วงที่เขายังไม่ตื่นนะคะ เพื่อนๆทุกคน เด็กน้อยเขายังไม่ตื่น แม่น้องดาวก็ ของตัวเอง ใครเนาะกำลังเข้ามา มาทำช่วงนี้ก็ไม่ได้ทำ สวัสดีตอนเช้าจ้า ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ไม่ไม่ตื่นค่ะ <coughs> ไม่เป็นไรนะคะ ทุกกำลังใจ สวัสดีค่ะ กำลัง